สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ปลอดประสพเผยเบื้องหลังสภาล่ม-บอยคอต ครม.มันเหลืออดแล้ว ประยุทธ์ไม่ใส่ใจ ลอยตัว ปลอดประสพชี้ต้นเหตุสภาล่มและบอยคอต ครม.มีคนมากระซิบบอก เพราะมันเหลืออดแล้ว สภาล่มเพราะนายกไม่ใส่ใจสภา อ้างว่าไม่ยุ่งการเมือง ส่วนบอยคอต ครม.เพราะชอบลอยตัวเหนือปัญหานายปลอดประสพ สุรัสวดี อดีตรองนายกรัฐมนตรี และแกนนำพรรคเพื่อไทย เขียนข้อความแสดงความเห็นถึงสถานการณ์การเมืองและการบริหารงานของรัฐบาล ระบุว่า โรคเบื่อกำลังแซงโอมิครอน น้ำมันรั่วอีกจนได้ คราวนี้ 5,000 ลิตร เป็นน้ำมันที่ค้างท่อที่ชำรุดอยู่เดิม ซึ่งยังคงฝังไว้ใต้ทะเล คงลืมเอาออกมั้ง คนของบริษัท สตาร์ พรีโทรเลียม รีไฟนิ่ง ไปรื้อท่อโดยยังไม่ได้ขออนุญาตกรมเจ้าท่า ซึ่งเขาเคยมีคำสั่งให้ปิดไว้และลืมขออนุญาตตำรวจ เพราะท่อถือเป็นหลักฐานคดีที่ยังฟ้องร้องกันอยู่ แต่มาความแตกเมื่อกรมควบคุมมลพิษ เขาไม่ยอมให้ใช้สารเคมี ดิสเพอร์เซนต์ จำนวนมากมายพ่นลงทะเลเพิ่มเติมไปกว่าเดิมอีก ลูกน้องผมเล่าว่าบริษัทมาอ้างเจ้าหน้าที่กองทัพเรือจะช่วยใช้เฮลิคอปเตอร์บินไปพ่นให้ ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง ที่จริงต้องเอาบูมล้อมไว้แล้วดูดน้ำมันออก ไม่ใช่ใส่สารเคมีเพื่อให้น้ำมันจม เพราะในที่สุดก็จะมีผลกระทบต่อชายฝั่ง ประเทศไทยนี่แปลกมีคนใหญ่คนโตเยอะจริงๆ เรื่องคอขาดบาดตายซ้ำซากแบบนี้ นายกจะอยู่แต่บนหอคอยงาช้างอีกไม่ได้แล้วนี่คือเหตุผลหนึ่งที่คนเขาเบื่อไม่เอาท่านไง สมัยผมนายกมอบอำนาจเด็ดขาดให้รองนายกสั่งการในพื้นที่ของสถานการณ์คนเดียวเลย ต่างกับปัจจุบันนายกเลือกสั่งการตามที่โฆษกอธิบาย แทนการมอบหมายให้บุคคลระดับสูงกว่ารัฐมนตรีลงไปสั่งการอยู่ในพื้นที่ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพมากกว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปประชุมกรรมาธิการเรื่องหมูและเรื่องแก้ไขกฎหมายเดินเรือไทยที่สภาบ่อยมากถึงอาทิตย์ละ3วันจึงมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนสสรุ่นโตโตจากทางฟากรัฐบาลและฝ่ายค้านทุกคนบ่นเหมือนกันคือเบื่อและไม่พอใจนายกประยุทธ์เขาบอกว่าพวกเขาช่วยกันเบี้ยวการประชุมเองกรณีไม่ใช่กฎหมายสำคัญเพื่อให้นายกใส่ใจ ต่อสภาผู้แทนราษฎรบ้าง ไม่ใช่ทำตัวลอยอยู่เหนือปัญหา โดยอ้างว่าเป็นเรื่องการเมืองไม่อยากยุ่งเกี่ยว ตัวนายกอยากจะทำงานเพื่อชาติอย่างเดียว พวกสสเขาฟังไม่ขึ้น คราวนี้ท่านนายกเข้าใจหรือยังว่าทำไมสภาล่มถึง 17 ครั้ง ผมถามพวกเขาว่าไม่กลัวยุบสภาหรือ ทุกคนบอกว่ามันเหลืออดแล้ว ยุบก็เลือกใหม่ไม่เห็นเป็นไร แต่นายกประยุทธ์ไม่ได้เป็นอีกแน่ คราวนี้มาถึงเรื่องบอยคอตครม.ผมพยายามทบทวนความจำ ซึ่งผมมั่นใจว่าเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย สำหรับผม 4 ปี ผมขาดประชุมครม.เพียงครั้งเดียว เพราะท่านนายกใช้ให้ไปต่างประเทศ ผมจึงกระซิบถามบางคน ซึ่งสนิทกันและยอมเผยความลับ เขาบอกว่าเซ็งนายกคนนี้มาก เพราะหลายครั้งแล้วที่ชอบลอยตัวอยู่เหนือปัญหา อีกแล้วไม่ยอมมาพูดคุย ถกแถลงกันอย่างตรงไปตรงมา เช่น เรียกคนที่เห็นต่างมาคุยกันต่อหน้า เลือกที่จะเชื่อเฉพาะพวกพ้อง โดยเฉพาะจากสายทหารด้วยกัน หรือไม่ก็พวกเจ้าสัว ชื่อเสียงโด่งดังทั้งหลาย เพราะคิดว่าเป็นกูรูเศรษฐกิจ เขาก็เลยตัดสินใจไม่ร่วมประชุม ให้รู้สึกสำนึกเสียบ้าง และอีกอย่างก็คือ ไม่อยากจะร่วมสังฆกรรม ในวงอภิปรายไม่ไว้วางใจ ครั้งที่จะมาถึงและต่อๆไปด้วยท่านนายกประยุทธ์ที่เคารพครับ สภาเขาก็เบื่อ คณะรัฐมนตรีเขาก็เบื่อ ประชาชนจากการเลือกตั้งล่าสุด 3 ครั้ง ก็แสดงความเบื่อออกมาชัดเจน ท่านช่วยเบื่อเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสักคนสิครับ เรื่องมันจะได้จบเสียที เปรียบหมากรุก ตอนนี้โคน ม้า เรือ ก็ถูกกินเรียบแล้ว เหลือแต่เบี้ยอย่างเดียว มันจะสู้ไหวหรือ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ